เจริญปอน
เจ้าชัดเจนดีเนอะ
โอ้ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะบุญรักษาวันที่สิบเก้าป้ากันก็ สิบห้า
ปะกันทุกงานเลย
สิบห้านี่ก็ปะกันเนาะวัดดับไฟเนาะ
เจ้า
สิบห้านี่ลำปางได้ห้าตู้ก่อนนะอีแม่ปะกันพุ่นเนอ
โอ้ม่วนขนาดเขาเพื่อเขาเพื่อเต็มเวียงเนาะ
เออนากาโอ้บุญญาบารมีครูบาอาจารย์ตะเนาะหลวงปู่ทองเฮาตุ้ย ใครก็อยากจะไปอ่ะอืม
อ่า โทนขึ้นสีขาวเลย
เออ เออเขาจะไปตุ้ยแหมกันบอกว่าโอ้เปิ่นได้โคตามาอีกความมิติจอดรถอีเนาะ <laughs> เออถ้าอาจารย์เปิ่นคืนโคตามาค่อยว่ากันเอ้า เดี๋ยวนี้เต็มหมดละหากันเจ้าแม่
จ้า
จ้าบุญรักษาอีแม่นะอยู่ดีมีสุข
เช่นกันเช่นกันไหว้สาเจ้า
จะ ขอบคุณโยมแม่จันเรือนใส อาโยมป่อป้อนานประเสริฐนาน้อยกำลังหับสายลุดไปเหี่ย เอายายพรมาก่อนป้อนานเจริญพรยาย
เจ้านมัสการเจ้า
เออ faihin ชัดเจนดีเนาะ
เจ้าวัดชัดเจนดี
อืมดีแล้วเนาะตื่นแต่เช้าแล้วกะ
ตื่นเช้าละ
อืมจะรับเห็นก็
อ๋อรับจอละ
เออเอารับเลยเนอะ <laughs> จะรับต่อก็เดี๋ยวเพิ่นออกอากาศอยู่ตัวจะรับต่อยายพรเจริญปอนอีป้อ
ไว้สาครับครูครับปอติดตามดูครับ
เอออันนั้นไปมันได้แวะหานะพอเข้าไปหาอีป้อมตันมันไก่เลยเปิ้นน้อย
ไปปอสม ที่ลูกของปอไปสมุดลูกน้องสมอนัดแถมปอสม อัน โอกาสวิตานชบสีดำวันนี้แห่งครับวันนั้น
โอ้น่ากะเนาะบ่ว่างสะปะเนาะ
ครับ
เออปนานอันนั้นก็ได้แวะหาสักกำวันนั้นหีบ
เป็นห่วงลูกตีว่าลูกปวดสบายเรื่องนี้เจ็บติดนะบอกโอ้เป็นห่วงอยู่เลย
เออโอกาสตั้งนาจึงได้ปะกันเนาะ
นี่หอบมัน
จ้าป่อ
เออครับในคุณก็คุณเจ้าคุณดิคุณทำรักษาลูกนี่ของมันหายไปเร็วไวๆนะครับเนอะเป็นเจ็บเป็นได้นานครับเนอะ
เออ สาธุ สาธุสาธุปนานประเสริฐนาน้อยขอบคุณหลายๆแฟนรายการฮู้จักดี
ลูกครับ เออรักษาปากดีลูกเคยชนะกับเราฟังเด้อครับ
สาธุ
ลูกสบายใจครับลูกครับเป็นห่วงอยู่ครับ
สาธุขอบคุณอีปอ อ้าวเจริญพรมาแหมรอบกะแจงหัวลิ้นนี่
เจ้าเออยังไงเขาก็จะไปนะที่อันพุทธมณฑลนะโมจะได้ปะกันก็
อืม เออป้ากะจะสอหาครับป้าหมู่เมืองฝางนี่จำหน้าได้
หมู่เมืองฝางนี่จำหน้าได้ คุณย่าจะมาก็
อย่าไม่ได้ไปใหญ่ไหม
อยากไปเลย
อย่าอันอยู่เมืองปานบนเฮาขี้ข้านไปฮับ เจ้าขอบคุณแม่นะฮับสายอื่นกันเด้อ เจริญปอนแม่บัวผิน
เจ้า
แม่บัวผินเฮือนแก้ว
เออจะได้ว่านั่นถึงคำพระเจ้าวะ
โอ้สี่ทุ่มห้าทุ่มมาแม่ <laughs> เออมันไก่ฝนตกตลอดทางก็ดีว่ารถมาด้วยกันเป็นคณะเนาะบัลละกันด้วยกันมา
เป็นห่วงอยู่ฝนตกอีในน้อง เจ้า
มาด้วยกันตลอด เออ
มันจะบ้านนี่บอกโอ้บ่บอกไม่ว่าจังมาบอกบ่มือนี่นะ
เออนั่นกะเพราะมันโอ้ขนาดเฮาอัน ไปบ่ได้อยู่ด้วยกันเมื่อเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเมื่อบ่โทษนั่นมันจะเปิ้นกันเนาะข้ามคืนเปิ้นน่ะ
นะ
เนาะ
เจ้า
เออสาธุนะแม่นายมาน้อยรับกะ
โอ้ตื่นแต่ได้เจ้า
เออมาน้อย
อัน เจ้าพาไปที่ว่าเจ้าไปต่อเตียนให้หลวงปู่เนาะ
เออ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 
เจ้า
เจ้าสาธุนะแม่นะ
เจ้าแล้วก็อันนั้นของลูกสาว
เออดีแล้วเนอะขอบคุณหลายๆอ่าพี่น้อง
เจ้า
พี่น้องจากเมืองน่านเอ้าแม่นวลยอดคำปันยังมีเวลาอีกนิดหน่อย แม่นวลยอดคำปันเอาโทรมาแหมใหม่เนอะ แม่นวลยอดคำปันอ่าพี่น้องดอยสะเก็ด อ้าวตันแล้วแม่นวลแม่นวล
เจ้าไหว้สาเจ้า
อ่า เจ้าแม่
เจ้ามาหาหมอเชียงใหม่กะเจ้า
อืมตะวาละมา
โรงพยาบาลสวนดอกเนาะ
อืมสีพัดเจ้าสวนดอกเนี่ยมหาราชสีพัดพิเศษ
เจ้า เจ้าที่มันมีหลายตึกนะ
ไปตึกพิเศษปุ่นไหมถ้าวันวันอย่างเป็นคลินิกพิเศษมันเร็ว
มามาที่ตึกสูงกะเจ้า
คลินิกพิเศษคลินิกพิเศษที่คนต่างประเทศเปิ้นมารักษาน่ะ
คลินิกคลินิกที่ เออคลินิกพิเศษท่านกะ
อืม
เจ้า แม่แม่จังไปเฝ้าไข้พวก
เจ้า
อัน
<laughs> เจ้า
เฉลิมบารมีจั้นที่สามที่สี่
อ๋อเจ้าอ้าวขอบคุณแม่นะ
เจ้าบ้านเฮาบ้านหายเด้อ
สาธุสาธุบุญรักษาแม่ตัวเจริญพรแม่มอม
เจ้าไหว้สาเจ้า
เจ้าแม่
โอ้ เจ้า เจ้าแม่ฟังอยู่เนอะแม่ฟังท่าน
เจ้าแม่ อืม
เจ้า
เจ้า
ท่าน ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขเนอะบ้านเนาบ้านเฮาบ้านหายนะเจ้า
เจ้าแม่
เจ้า
สาธุ
ไหว้สาเจ้า
สาธุสาธุเอ้าศรัทธาญาติโยมเนอะเวลาหมดหมดเวลา ขออนุญาตนำรายการจากลาไปก่อนเจริญสุขเจริญธรรมจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพระลังเปิดเพลงขึ้นก็เปิดเพลงบ่ขึ้น อ่าเปิดเพลงบ่ขึ้นโปรแกรมบ่ดี